ในส่วนของกิจกรรมที่เราทำวันนี้นะคะก็จะเป็นส่วนหนึ่งภายใต้โครงการ ส่งเสริมศักยภาพ วัยใสรู้รักตนเอง ซึ่งเป็นโครงการที่เราทำร่วมกับ UNFPA ในแง่ของการที่ทำโครงการเชิงการป้องกันในเรื่องปัญหาเรื่องสุขอนามัยเรื่องอนามัยการเจริญพันธุ์ในกลุ่มวัยรุ่นในชุมชนเมืองค่ะ
เรื่องเพศอะส่วนใหญ่วัยรุ่นอะเขารู้ตัวว่าเขาทำอะไร แต่ว่าเขาแค่ไม่ยั้งคิดยั้งทำเองพี่ คือแบบยังไงอะมันแล้วแต่คน บางคนอะเขาทำแต่เขา อะไรนะเขาป้องกันได้แต่บางคนทำไปเพราะคิดว่าเท่อะไรเงี้ย เขาก็ยังไม่รู้ตัว
เพื่อนผมไอเนี่ยผู้หญิงอายุ16อ่ะมัน มีแฟนอายุ20กว่าเกือบ30อะครับแล้วก็ท้อง แบบ ได้กันแล้วท้องครับ ตอนที่ท้องก็เรียนอยู่ แล้วก็พอท้องเสร็จก็เลิกเรียนเศร้าครับแล้วพ่อแม่เขาก็ด่าครับบอกว่าไปทำอะไรมาทำไมถึงท้อง
มันอยู่ในสายเลือดอยู่แล้วผู้เด็กผู้ชายมันก็ ต้องป้องกันนะครับถ้าไม่ป้องกันก็ มีลูกแน่นอน สมมุติถ้าเราเรียนอยู่นี่ครับแล้วเราไปมีลูกเนี่ยมันจะส่งผลอนาคตเราแล้วก็การเรียน สมมติว่าถ้าเราไปทำผู้หญิงท้องเนี่ยเราเรียนได้แหละแต่ว่าเราแบบคิดเยอะเรื่องมันเยอะในสมองมันเยอะมากแบบเอ้ยมันลูกจะเป็นไงบ้างวะเด็กในท้องแล้วแม่มันจะเลี้ยงดูยังไงอย่างเงี้ยครับแล้วก็เรียนไม่รู้เรื่องหรอก
เนื่องจากพื้นที่ตรงนี้เป็นชุมชนแออัดนะคะแล้วก็สภาพความเป็นอยู่ของครอบครัวเนี่ยเด็กจะอยู่รวมกันในหนึ่งครอบครัวเนี่ย ห้องอาศัยเนี่ยก็จะเป็นห้องเช่าห้องเล็กๆเพราะฉะนั้นเนี่ยพฤติกรรมทางเพศเนี่ยเด็กจะรับมาเต็มๆเลยจะเห็นหมดทุกสิ่งอย่างบางห้องเช่าจะมีแค่ม่านกั้นแล้วก็อยู่กัน2ครอบครัวหรือบางห้องเช่าเนี่ยก็จะอยู่กันเป็นกะอะไรเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เด็กจะสัมผัสแล้วก็เห็นมาโดยตลอดมันจึงเป็นเรื่องเสี่ยงมากๆ
ความที่สังคมมันพัฒนาไปเรื่อยเนี่ยจะไม่อยากเรียกว่าพัฒนานะมันเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยทำให้พ่อแม่ไม่มีเวลาดูแลลูกเนี่ย ลูกก็จะถูกเลี้ยงแบบทิ้งๆขว้างๆ เขาก็จะโหยหา อาการการยอมรับจากคนรอบข้างเนี่ยเขาไม่ได้และเขาจะโหยหาสัมผัส ซึ่งถามว่าสิ่งนั้นมันเป็นสิ่งไม่ดีหรือเปล่ามันไม่ดีเป็นธรรมชาตินะ
ก็ต้องให้ผู้ปกครองเอาใจใส่ดูแลและให้กำลังใจเขาฟังเขาด้วยไม่ใช่ว่าด่าอย่างเดียวค่ะ ให้ความรักความ อบอุ่นเขา จริงๆแล้วเด็กส่วนมากจะขาดความอบอุ่นพ่อแม่ไม่เคยเอาใจใส่ และค่ำมาอย่างนี้เคยถามไหมเขาไปไหนมาเขาไปทำอะไรมาด่าอย่างเดียว วัยรุ่นติดสื่อกันเยอะเขาก็เลยให้ความรู้เรื่องว่า อย่างอาจารย์มาให้ความรู้เรื่องสื่อว่า ทุกวันนี้มันอะไรที่มันไม่ปลอดภัยสำหรับเราสิ่งไหนที่ สมควรเอาออกสื่อไหมสิ่งไหนที่สำหรับตัวเรา สมมติสื่อสำหรับวัยรุ่นอะประมาณนี้ค่ะเรื่องยาเสพติดทั้ง อนามัยเจริญพันธุ์ก็จะเห็นจากสื่อผู้ใหญ่ ผู้ปกครองอย่างเงี้ยเห็นเด็กๆเขาจะเลียนแบบหมดทุกสิ่งทุกอย่าง แม้กระทั่งเวลาคำพูดการพนันยาเสพติดทุกอย่างก็จะเลียนแบบผู้ปกครองทั้งนั้น ทีนี้เด็กๆเขาไปใช้พื้นที่ในศูนย์เราก็ให้ความรู้เขาในสิ่งที่แบบที่เขารู้เรื่องมาผิดๆเนาะเราก็ให้ สิ่งที่เขาแบบที่ทางเลือกของเขาอะ
เวลาที่เราจะต้องสื่อสารเรื่องบางเรื่องกับเด็กๆอ่ะ เราจะต้อง เข้าใจเขาแล้วก็ใช้ภาษาเดียวกับเขาอ่ะ เข้าใจเขาก็คือว่าอะไรก็คือเขาเป็นเด็กอ่ะ เขาเป็นเด็กแล้วเราต้องใช้ภาษาเดียวกับเขาแล้วจิตวิทยาอันหนึ่งของเด็กคืออะไรรู้ไหมฮะ เด็กไม่ชอบให้สอนเนี่ย ทันทีที่เราสอนปุ๊บเขาปิดเครื่องรับทันที
ก็อยากให้สนใจกับพวกเด็กๆบ้างครับบางคนก็เด็กมีปัญหาก็อยากให้สนใจเขาครับ
ผมอยากจะบอกว่าคนทุกคนเนี่ย เขาจะมีเมล็ดพันธุ์ความดีที่อยู่ในตัว เราเนี่ยเราต้องเชื่อมั่นในเมล็ดพันธุ์ความดีที่อยู่ในตัวของทุกคน เวลาที่เราจะเริ่มพัฒนาใครสักคนหนึ่งเนี่ยข้อแรกที่ต้องมีคือต้องมีเรื่องนี้ ถ้าเราคิดว่าไอ้เนี่ยมันเร็วอย่างนั้นเร็วอย่างนี้เนี่ยเราก็ไม่เชื่อในความดี เราจะไม่มีทางขุดเจอสิ่งที่เราไม่คิดว่ามันจะมีอยู่ข้างล่าง ถ้าเราเชื่อว่ามีสิ่งนี้ในตัวเนี่ยเราจะมีวิธีในการขุดจนเจอสิ่งนั้นและทำให้สิ่งนั้นเนี่ยเติบโตงอกงามแล้วก็ฉายแสง